มาไปน้องมาหนุ่มวันบริษลาวไปน้องเออจัด หัวมันเชื่อมไปน้องแต่จัดอำตีรถจำจำเลยไปน้องเออ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีไม่ขอไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเดี๋ยวมาไปน้องว่าคนแรกก็แจ้งก็ติดตามบ่าวสิทธิ์กันไปน้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง มาไปน้อง การเทศนุ่มวันเหรอ ว่าเจ็บเหรอพูดเลย อืม ได้ยังมั้ง